สวัสดีครับ สบายดีเด้อทุกคน Hello everyone มาพบกับเราอีกแล้วครับวันนี้
สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง
หลังจากที่ห่างหายไปสองสามวันทุกคน กลับมาจากออกทริป ก็เริ่มเก็บบ้านถอนหญ้าทำรั้วบ้านทุกคน อู้ยตัวดำ วันนี้ก็หนีงานมานั่งเล่นทะเลแป๊บหนึ่ง อาจจะได้ยินเสียงลมนะนะทุกคน อยู่ชายทะเลเนาะฝนก็มาบึ้มบึ้มบึ้มแล้วตอนนี้ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันว่าออกทริปเป็นยังไงเนาะที่ไหนดี แล้วก็ไฮไลท์ของแต่ละที่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของพวกเราเนาะ <laughs> พูดถึงค่าใช้จ่ายแล้ว <laughs> หน่วงฟ้าร้อง เราไป โห ถ้าจะให้นับจังหวัดนี่ก็นับไม่ถ้วนหรอกทุกคน แต่เอาคร่าวๆเนาะ เอาคร่าวๆเราเอาคร่าวๆปะ
เขาคะ
เอาคร่าวๆเรา
ได้
วันนี้เอาแบบเรียวๆเลยคลิปนี้ครับ
เอาแบบว่าชอบที่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าที่ไหนสวย
เรา
อะไรอย่างนี้แนะนำคนแนะนำ
อืม
เอฟ ซี ถ้าจะไปเที่ยว แนะนำว่าเส้น เอ้ย ที่ไหนสวยอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเอาก่อนคร่าวๆ เราไปจากระยอง ไม่ไม่เอาไม่เอาทุกจังหวัดเนาะแต่เอาคร่าวๆแบบระยองไปอุบล
ค่ะ
แล้วก็อุบลข้ามไปลาว แล้วเราก็ไปเที่ยวลาวใต้น้ำตกเนาะ
ค่ะ
แล้วเรากลับมาอุบล แล้วเราก็ไปอุบล ขอนแก่น ภูทับเบิก พิษณุโลก พะเยา แล้วเราก็ขึ้นเชียงราย แพร่ น่าน เชียงใหม่ เหมือนกับ เหมือนกับวนจากขวาไปซ้ายภาคเหนือของประเทศไทยเนาะ ขากลับเราก็มาแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร ลงมาติดลงมาชายแดนพม่ามาเรื่อยๆ ก็ประมาณนั้นเนาะ วนขวาจากวนจากขวาไปซ้ายของภาคเหนือ ระยะทางทั้งหมดที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเด้อทุกคน <laughs> ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโล เติมน้ำมันไป ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนาะ แต่อาจจะมีสัก สองสาม ครั้งที่เติมไปแล้วก็ไม่ได้บันทึกไว้ แต่ที่บันทึกไว้ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ประมาณแล้วถ้าเติมน้ำมันได้ไหมคะ ประมาณหกพันนิดๆเนาะหกพันหกพันกว่าๆไม่เกินหกพันห้าได้ปะ
โอ้ยเกิน ประมาณนั้นแหละ มันจะมีอยู่สองสามถังมั้งที่ลืมจด
ประมาณเนาะ
แล้วก็ ถึงไหนละ
แล้วก็เติมน้ำมันไปประมาณ
อ๋อ
ประมาณหกพันห้าเอาถามอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ปีใหม่จะถามพี่ว่าที่ประเทศลาวอ่ะลาวใต้อ่ะพี่ชอบ ที่ไหนเป็นพิเศษ
ลาวใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นแล้วลาวใต้พี่จอนนี่มัก
ลาวใต้
สถานที่ใดเป็นพิเศษ
น้ำตกสวยทุกที่แต่แต่ที่ที่ไปอ่ะอัตตปือนั่นดี
เนาะ
อัตตปือเมืองดีอัตตปือดีกว่าปากเซเยอะ ทุกคน แบบ เรารู้สึกได้อะแบบ good vibe เมืองอัตตปือดีสวยถนนดี ดีมาก
แล้วก็ผู้คนเป็นมิตรเนาะแบบว่า
ผู้คนแบบ friendly ยิ้มแจ่มใส แล้วก็ รู้สึกปลอดภัยเนาะเมืองอัตตปือเนี่ยรู้สึกปลอดภัยแต่น้ำตกไม่ต้องพูดถึงเลยน้ำตกลาวสวยทุกที่ <laughs> น้ำตกลาวคือ the best
แต่ว่าถ้าให้เลือกน้ำตกหนึ่งหนึ่งน้ำตก ที่พี่จอนนี่คิดว่ามันงามกว่าหมู่เวิร์ดในลาวใต้
หนึ่งน้ำตกใช่ไหม
แม่ถ้าจำเป็นต้องแบบว่าเลือกหนึ่งน้ำตกอ่ะ
อ่าตาดที่มีดอกไม้อะ
เมื่อเฮาบ่ได้ไปเทื่อนี้เฮาบ่ได้ไปตัด
อ๋อคิดว่าให้เลือกที่เคยไป ก็ตาดที่เดินไกลๆแหละตาดขมึด
อ๋อ
อันนั้นก็อันนั้นสวย
เดี๋ยว อ่าพี่ขึ้นรูปพี่ขึ้นรูปให้ เอฟ ซี ดูได้ไหมคะ
อ่า
พี่จอนนี่ถามว่าน้ำตกพี่จอนนี่เลือกน้ำตกตาดขมืดเนาะพี่น้องอยู่ลาวใต้
แต่ว่า ถ้าที่สวยที่สุดทั้งหมดที่เคยไปนะ รอบที่แล้วอ่ะไม่ใช่รอบที่ผ่านมารอบก่อนหน้านั้น ก็เป็นตาด ที่เป็นดอกไม้อ่ะตาดตะยึกเสือสวย
ตะยิกเสือ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเนาะหรอ
ไม่รอบนี้ไม่ได้ไปตาดตะยึกเสือสวยที่สุด ที่ผมเคยเห็นมาน้ำตกทั้งทั้งหมด
ที่ลาว
ที่ลาวที่ไหนก็แล้วแต่
อ๋อโอ้ย
อ่ะจริงๆ สวยเพราะว่า จะเป็น เดินลงไปแล้วจะเป็นดอกไม้ แล้วน้ำตกก็จะมีละอองแบบ แล้วก็จะมีรุ้งนี่คาดจากซ้ายไปขวาเลยเหมือนเราได้ยืนอยู่แบบใต้รุ้งอันนั้นคือสวยมากสวยสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอนนี่เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะพี่เนาะเพราะว่าถ้าเฮาเว้าขนาดนี้ เอฟ ซี ต้องอยากเบิ่งว่า น้ำเอ้ยน้ำตกที่งามที่สุดของพี่จอนนี่อยู่ลาวสิเป็นน้ำตกแบบใดเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งพี่น้อง
เป็นการท่องเที่ยวที่สนุกถ้าพูดถึงทริปที่ผ่านมาเนาะ คำถามหลายๆคำถามมีถามว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไกลๆเหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยครับทุกคน <laughs> แต่ต้องเป็นคนที่ชอบแล้วก็รักในการขี่รถมอเตอร์ไซค์เด้อถ้าไม่งั้นลำบากครับทั้งเปียกฝนทั้งร้อน ทั้งทุกอย่าง แต่สำหรับผมสองคนสบายครับเพราะว่า ชอบ
ม่วนอยู่แต่ว่ารู้สึกนั่งรถโดนๆน่ะเจ็บหลังหลายกว่า แบบเรานั่งตลอดนั่นพี่น้องมันเป็นให้เจ็บหลัง
บางวัน บางวันขี่กันหลายร้อยกิโลเนาะ คราวนี้ ก็มาถึงจุดไฮไลท์ อ่ะพี่ถามปีใหม่ก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ผมถามปีใหม่ก่อนเนาะ ว่า ชอบตรงไหน ถ้าพี่ชอบเหมือนกันเดี๋ยวพี่บอก
โอเคอยู่ลาวบ่หรืออยู่ไทย
ชอบตรง อยู่อยู่ไทยแต่เราเรา เราข้ามไปเลยเราเราไปบ่อยละ
อ้าวลาวอยู่ลาวปีใหม่ยังยังบ่ทันได้บอกว่าปีใหม่มักหม้องใดที่สุด
เอาลาวด้วยเออละเออ ทำไมมักบ้านต่างดางแบบ
ไม่ ถ้าเป็นน้ำอยู่ลาวใต้เนาะพี่น้องเราอาจสิไปบ่ได้ทั่วทั่วลาวใต้เด้อพี่น้องอาจจะไปแค่ ส่วนหนึ่งหั้นนะอาจจะบ่ได้ทั่วเบิด แต่ว่าทริปที่ไปที่ปีใหม่คิดว่างามอยู่ลาวก็คือ อ่าถ้าถ้าให้เลือกรอบนี้ก็น่าจะเป็นน้ำตกตาด หนองเทือกเนาะพี่น้อง งามแล้วก็เพื่อเราสิเข้าไปได้ก็ถือว่าทางยากเนาะพี่น้องถ้าหน้าฝนนี่ ถ้าเป็นรถที่สิไปได้เนาะพี่น้องต้องเป็นรถรถเวฟอะง่ายง่ายสุดรถจักรรถเวฟ น้ำตกตาดหนองเทือกอยู่อัตตปือเด้อพี่น้อง เอาแล้ว สำหรับอยู่ลาวแล้วก็อยู่ไทยเนาะบัดนี้เอาใครจะเป็นคนเว้าก่อน
พี่ก็ได้
เอาพี่เว้าก่อนก็ได้
อยู่ไทย ไฮไลท์ ก็คือ ตอนเราไปถึงแพร่ ทุกคน ถนนลอยฟ้า ขึ้นไปถึงแพร่แพร่ปุ๊บ ปักถนนลอยฟ้าแพร่ แล้วก็ จากแพร่ ไปน่าน แต่ปักเป็นแบบมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่รถยนต์ผมก็จำหมายเลขถนนไม่ได้แล้ว แต่จะผ่าน เทือกเขาเป็นหลายๆชั้นแบบ แล้วก็วิวแบบสวยมากสวยสุดๆสูงลิบสวยมากครับ ขึ้นไปนี่มองย้อนกลับลงมานี่คือแบบเฮ้ย เรามาได้ไงเนี่ยแบบ เทือกเขาแบบหลายชั้นมาก แล้วถนนดีนะแต่ก็ไม่มีรถวิ่งเยอะ อ่าเป็นแบบถนนที่เขาเอาไว้ให้ พวก อ่าชาวไร่อ่ะพวกขายกะหล่ำพวกอันนั้นอ่ะวิ่งรถ ถ้าใครที่อยู่บนถนนลอยฟ้าแพร่แล้วปักไปจังหวัดน่านนะโดยปักแบบมอเตอร์ไซค์อ่ะ เราจะไปถนนเส้นนั้นแหละแล้วเราจะไป ไปโผล่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานครับทุกคน บอกได้เลย สุดยอดของวิวครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึงถนนก็ เส้นนั้นแหละ แล้วก็จากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนครับ เป็นพันๆโค้งเลยอันนั้นก็สุดยอด แล้วก็จังหวัดน่านเนาะทุกคน น่านก็สุดยอด แล้วก็ ไฮไลท์สุดท้าย อ่า นาขั้นบันไดป่าบงเปียงครับทุกคน อันนั้นคือสวยมาก สวยสุดๆ ก็ไฮไลท์ก็ประมาณนี้ครับ สวยทุกที่แหละ ดอยแต่ละดอย เนาะพูดไม่หมดหรอกแต่ว่าไฮไลท์ก็ ประมาณนั้นเนาะ
อ่า
นี่มา
<laughs> อันนี้พี่จอนนี่เนาะ อันนี้สำหรับปีใหม่เนาะพี่น้อง ปีใหม่คิดว่า อยู่ไทยอ่ะงามสถานที่งามอ่ะแทบสิว่าทุกจังหวัดงาม ทุกที่งาม แต่ว่าถ้าให้ถ้าว่าให้เลือก ที่เฮามักเนาะพี่น้องที่ที่มักส่วนโตวแล้วก็ ที่เฮารู้สึกแบบอยากไปอีกแล้วก็ประทับใจเนาะพี่น้องก็ อันดับ <laughs> อันดับแรกก็คืออันเดียวกับพี่จอนนี่ ถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่ไปจังหวัดน่านเนาะพี่น้อง เป็นเส้นถนนที่แบบว่างามแฮงเนาะเป็นถนนที่แบบว่า เฮาเบิ่งแล้วเฮาบ่อยากละสายตาเนาะพี่น้องเฮาอยากขี่รถไปเรื่อยๆบ่มีเมื่อยเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดที่แบบว่า มักขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปเนาะถนนเส้นนั้นเนาะ
ขอแทรกขอแทรกนิดขอแทรกนิดนึง
ถนนลอยฟ้า คะ
ถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่ แล้วก็จะมีจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา อันนั้นคือ the best
นะ
โอเค
ถ้าใครที่มักขี่รถจักรเนาะพี่น้องผู้ใดที่มักเบิ่งวิวข้างทาง ไปถนนเส้นนี้บอกเลยเลยว่าบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะพี่น้อง งามอีหลีสำหรับสำหรับปีใหม่เนาะพี่น้องแต่กะ และกะ ถนนหมายเลขสามเนาะพี่น้องเส้นนั่นน่ะเส้นถนนหมายเลขสามจังหวัดน่าน งามงามแฮงเนาะพี่น้องไปบ่อเกลือ และกะ
สปัน
และกะหมู่บ้านสปันเนาะพี่น้อง งามอีเดียเลาะ เป็นถนนที่แบบว่างาม ถ้าเว้าไรถ้าเว้าแล้วสำหรับปีใหม่ก็คือ ปีใหม่คิดว่างามที่สุดในประเทศไทยที่เท่าที่เฮาเคยผ่านมาแหละพี่น้องสำหรับส่วนตัวปีใหม่เนาะ และก็ สถานที่เที่ยวอยู่ อยู่ไทยที่เฮาไปที่ว่างามก็คือ อ่านาขั้นบันไดป่าบงเวียงคือกัน
อืมสวยอันนั้นสวย
แม่น แล้วก็อุทยานก็งามเนาะพี่น้อง อุทยานก็สวย ห้วยน้ำดันอิหยังวะอุทยานห้วยน้ำดัน
ห้วยน้ำดัง
ดันดันดังเนาะพี่น้อง หันก็งาม ถ้าแบบว่า เอฟ ซี เบิ่งคลิปที่เฮาลงไปส่งไปเที่ยวก็อาจก็สิรู้จักเนาะสถานที่ที่เฮาเว้าไปเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าใครที่บ่ได้เบิ่งคลิปก่อนๆก็ลองไป search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้เด้อพี่น้องสถานที่ที่เฮาเว้ามางามอีหลีเนาะ
ส่วนมาก พวกผมไปเที่ยวก็ พอไปถึงจังหวัดต่างๆก็ เข้า TikTok แล้วก็พิมพ์ จุดเช็คอิน จังหวัดนู้นจังหวัดนี้เนาะอย่างเช่น อย่างเช่นจังหวัดตากเราก็ จุดเช็คอิน จังหวัดตากใน TikTok ครับเต็มเลยสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะ แล้วจะมีทริปต่ออีกไหม นี่ก็อีกหนึ่งคำถาม มีครับ <laughs> plan กันว่า เดี๋ยวหน้าสตรอเบอรี่เนาะมีสตรอเบอรี่จะ ไปออกทริปอีกครั้งหนึ่งไป ไปหากินสตรอเบอรี่ แต่ว่าถ้าทริปต่อไปนี่อาจจะไม่ได้เที่ยวแบบแวะไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยเนาะ ถ้ามีถ้าถ้าเราจะไปเราก็ยิงยาวไปสวนสตรอเบอรี่เลย แล้ว
สุดท้ายค่าใช้จ่ายเหรอ
ออก เราออกจากบ้านไปหนึ่งเดือนกับสองวันเนาะทริปที่ผ่านมาหนึ่งเดือนกับสองวัน ค่าใช้จ่ายโอ้โห จะพูดถึงนี้ไหมเกาหัวแล้วเนี่ย เอา รวมค่าน้ำมันค่าโรงแรม
ค่าทุกอย่างเนาะ
แล้วก็รวมเงินที่หายไปด้วย ก็ ประมาณเนอะทุกคนประมาณแปดหมื่นบาทเนาะ ค่ากินค่าค่าทุกอย่าง เนาะ
แม่
ประมาณแปดหมื่นบาทครับ
เพราะว่า
หนึ่ง
มัน มันสิเบิดเพราะว่า เงินเฮียไปก็ประมาณสองหมื่นสองหมื่นนิดๆนี่แหละพี่น้องค่ะจำบ่ผิด
สองหมื่น
เพราะว่ามีเงินกีบนำ สองหมื่นกว่าที่เฮียไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่เราใส่ในการเที่ยวจริงๆก็ประมาณหกหมื่นบาท ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ในหกหมื่นบาทนี่เพราะว่าเราข้ามไปลาวนำเด้อพี่น้องข้ามไปลาว ค่าเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามก็สองพันห้า แล้วก็มีค่าจำนั่นจำนี่ แล้วก็ เฮ็ดกระเป๋าเสียเฮ็ดบัตรประชาชนเสียใบขับขี่เสีย เฮากลับมาไทยเฮาก็ต้องแบบว่าได้มาพักอยู่อุบลแล้วก็ ดำเนินการเรื่องเฮ็ด เอกสารรถ บัตรประชาชน มันก็เลยเฮ็ดให้เรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเที่ยวจริงๆเนาะพี่น้อง ถ้าเที่ยวจริงๆอ่ะ มันสิบ่ถึงขนาดนี้เด้อพี่น้อง ถ้าเราเที่ยวแบบว่าบ่ได้เฮ็ดกระเป๋าเสียหั้นนะพี่น้อง อาจอาจจะบ่เท่านี้ ที่มันหลายก็ญ้อนกระเป๋าเหียนำ
ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นรถยนต์นี่คือค่าน้ำมันก็น่าจะเยอะพอสมควร
เบิดหลาย
แต่ก็มี เอฟ ซี เป็นห่วงพวกผมหลายหลายคนเนาะว่าให้เอารถยนต์ไปเถอะมอเตอร์ไซค์อันตราย ก็พอดีหนึ่งคือปีใหม่เป็นคนเมารถเนาะทุกคน แล้วก็ถ้ามารถก็เที่ยวไม่สนุกกินอะไรไม่อร่อย แล้วอย่างหนึ่งพวกผมสองคนก็เป็นโคชอบขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคนเลยเนาะก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เอารถยนต์ไปเนาะรอบหน้าก็ยังไม่รู้เนาะถ้าว่าจะเอามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ ถ้ามีญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดหรือใครที่อยากไปด้วย ไปกันหลายๆคนก็น่าจะต้องเอารถยนต์เนาะปีใหม่มารถก็เดี๋ยวนั่งบนหลังคาเดี๋ยว
แบบว่ามันสิได้ feel บ่คือกันนะพี่น้อง เรามักขี่รถจักรเราแบบว่าเราได้เราได้ feel ธรรมชาติหลายกว่ารถใหญ่นะ รถใหญ่เราอยู่ข้างในเราอาจสิแบบว่าบ่ได้สัมผัส อ่า ลมที่เราขี่รถจักรหั้นนะ
รถ รถมอไซค์พูดตรงๆเลยบอกตรงๆเลยก็มีช่วงลำบาก ฝนตก แดดออกร้อน ไปถนนใหญ่ รถบรรทุกเยอะๆ ต้องใช้สมาธิเยอะ แต่พอไปถึง อย่างเราไปถึงน่านถึงถนนดีๆ อากาศดีๆ โอ้โห แบบเปลี่ยนโลกเลย
หายเหนื่อย
แบบ feel แบบดีมากเลยอะแบบ ก็มีได้มีมีเขาเรียกอะไรอะมีผลดี มีมีดีมั่งมีไม่ดีมั่งเนาะโอเค ฟ้ามาบึ้มบึ้มบึ้มแล้วครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสรุปคร่าวๆ ใช้เงินไปประมาณ แปดหมื่น บาท ขี่รถไป ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด โล แล้วก็เติมน้ำมันรถไปประมาณ หกพัน กว่าบาทเนาะที่จดไว้ได้ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้แปดหมื่นบาทนี่รวมทั้งทุกอย่างเด้อพี่น้องทั้งเติมน้ำมันทั้งกระเป๋าเฮียทั้งแบบว่า
ทุกอย่าง
ค่าดำเนินการอิหยังทุกอย่างค่าเที่ยวค่าที่พัก
service รถทุกอย่างรวมหมด
ทุกอย่างเนี่ยหันเนาะเนี่ยอาจสิมีเอ่ออิหยังที่ตกหล่นไปที่เฮาแบบเราบ่เบิดในในนี้เนาะ
อืม อืม โอ้
อ่าอาถามนิดนึงก็ได้ค่ะ ให้คะแนนในการเที่ยวครั้งนี้
คะแนนใช่ปะ
ค่ะ
เต็มสิบนะ
นะคะ
เต็มสิบ เจ็ด
ทำไมถึงให้เจ็ดค่ะ
เจ็ด
เป็นยังคือให้เจ็ด
ก็คือ มันเป็นครั้งแรกเนาะที่เราออกทริปใหญ่ แล้วก็ อันนี้คือ ผมเองนะปีใหม่อะยั้งผมแล้วแต่ผมอะไม่ฟัง คือ เอาของไปเยอะเกินทุกคน เอาเสื้อผ้าไปเยอะเกิน แต่ว่าของที่เอาไปอ่ะ ได้ใช้หมดนะได้ใช้หมด แต่ว่ามันจะลุงลังบางทีแบบทำให้รถหนัก อ่านิดแบบ กระเป๋ากระเป๋าใหญ่ อ่าแล้วเต็นท์ คือพวกผมไม่รู้นะว่าไปที่อุทยานเขามีให้เช่าหมดเต็นท์ผ้าห่มหมอน ผ้าปูจะเอาอะไรอุทยานแห่งชาติมีให้เช่าหมด คราวนี้คราวหน้าพวกเราก็รู้แล้วเนาะว่าไม่ต้องเอาเต็นท์เอาอะไรไป แล้วก็ทำกระเป๋าตังหายอันนั้นนะตัดไปหลายคะแนน <laughs> รอบหน้าถ้าออกทริปมอไซค์ก็ผมผมแน่รู้แล้วแหละว่า ไม่ต้อง ขนเสบียงเยอะเนาะรถหนัก คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ บ่าวเติ้ลเด้อครับทุกคน บ่าวเติ้ลเขา เป็นคนพื้นที่เชียงใหม่เนาะ น้องเขาอัธยาศัยดีมากเขารู้ว่าพวกผมไปนั่นเขาติดต่อมา หยุดงานได้พอดีเลยเขาก็เลยพาเที่ยวเนาะสถานที่แต่ละสถานที่ที่เขาพาไป ไปแคมปิ้งไปดอยไปแต่ละที่ต่างๆโอ้โหแบบสุดยอดทั้งนั้น บางที่นี่ถ้าไม่รู้จักกับคนพื้นที่นี่พวกผมไม่รู้จริงๆนะว่าจะได้ไปอ่ะ คือ เขาลึกจริงๆเขารู้มาก ก็ ถ้าดูคลิปนี้ก็ขอบใจขอบคุณมากๆเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่แน่นอน เราต้องมีอีกหลายคลิป <laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน ขออภัยถ้าเสียงลมดังไปนิดนึงลมแรงอู้อู้เลยฝนจะตกแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจคอยเป็นห่วงกัน แล้วเดี๋ยวมีอะไรตื่นเต้น กับชีวิตพวกเรา เดี๋ยวเก็บภาพมาไว้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับบ๊ายบาย